สวัสดีครับ วันนี้ช่างปามาทำ
Line.
Copy Remote Toyota 8A ด้วย KM100 ครับ กดล็อก โอเค แบบแรก เปิดหน้าจอไว้ แจออนไหม เข้าอีโม เลือก Toyota ด้วยตัวเอง อื่นๆ เลือก Fortuner นะครับ Fortuner กุญแจสมาร์ท กดใช่นะครับ หน่วยควบคุมนะครับ ระบบแคนนะครับ เพิ่มสมาร์ทนะครับ เขาบอกว่าแต่ละขั้นตอนจะเสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดนะครับ กดตกลงครับ จะเรียนรู้กุญแจได้เพิ่มได้กุญแจทั้งหมด6ดอกนะครับ กดตกลงนะครับ ขณะนี้นะครับ ให้เพิ่มกุญแจนะครับ วางกุญแจดอกของลูกค้าที่รถนะครับ จะมีเสียงดัง1ตีดนะครับ ต่อไปเอากุญแจดอกใหม่นะครับ วางนะครับ จะมีเสียงดัง2ตีดนะครับ โอเคครับ2ตีดนะครับ เรียบร้อยครับ รอครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ ตกลงครับ โอเคนะครับ ลองทดสอบรีโมทครับตัวใหม่ เอาดับหน้าจอก่อน กดล็อก ล็อก คลายล็อก เรียบร้อย ล็อก คลายล็อก เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ